สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นเช่นเคยครับที่วันพุธพฤหัสจะรีวิวช้าหน่อยครับ เพราะว่าผมเข้าออฟฟิศทำไมมันเป็น beat แรปโยอย่างนี้นะครับผม อ่ะโอเค ไปครับวันนี้เรามารีวิวสกิน Kurapika Enzo นะครับของ Hunter x Hunter Collab กับ ROV ของเรานะครับผมก่อนไปรับชมครับฝากร้านกันเต็มๆก่อนนะครับผมก็คือตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบห้า นะครับใครที่มาอุดหนุนร้าน Gor Or For นะครับผมใครที่ยังหาร้านไม่เจอก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมวันที่ ห้า ถึง สิบห้า นะครับใครที่เติมถึง สี่พันแปดร้อย บาทต่อหนึ่งบิลนะครับผมก็ลุ้นรับเลยครับเสื้อตัวนี้เลยนาคอสนะครับผมผมมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับผมเป็นเสื้อสีดำแบบดำเมี่ยมนะครับผมข้างหน้าก็เป็นนาคอสอย่างนี้นะครับผม Dimension Breaker นะข้างหลังก็จะเป็น รายชื่อของโปรลีกนะครับผมแบบนักกีฬาโปรลีกรายชื่อทีมเข้าโปรลีกของรอบไม่ใช่รอบนี้นะรอบก่อนหน้านี้นะครับผมอ่ะก็มาโดนกันได้นะครับผมที่ร้าน Gor Or For ครับผมแล้วก็มีน้องหลายคนถามว่าพี่พี่สุ่มสกินแบบเนี้ยไม่ขาดทุนเหรอนะเออผมก็จะแบบ เออมันก็เอาจริงๆมันก็ไม่ขาดทุนหรอกนะครับแต่ผมอยากจะบอกโมเดลธุรกิจที่ผมคิดมาแล้วกันนะคือร้านอื่นน่ะเขาอาจจะเอากำไรครับไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็โปรโมทร้านให้คนมาเติมนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมทำแบบนั้น มันก็เหมือนเดิมแล้วผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าผมรีวิวเองอยู่แล้วผมเข้าใจกิจกรรมเองอยู่แล้วผมสู้เอากำไรครับมากดให้ทุกคนเห็นเห็นเลยว่ากิจกรรมแต่ละอันเล่นยังไงนะครับผมว่ามันคุ้มกว่านะสำหรับเกม ROV ผมใช้โมเดลนี้นะครับเพราะว่าผมอินกับเกมนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมสะสมมานานแล้วด้วยนะโอเคก็ยังไงครับก็ ถ้าลองลองเปลี่ยนร้านมาใช้ร้านผมดูนะครับจะได้บริการที่ดีเวอร์แน่นอนนะใส่ใจทุกรายละเอียดแน่นอนนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้จะมีเว็บไซต์ให้เติมแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลายๆเกมใครอยากได้เกมอะไร request ข้างล่างเลยครับผมถ้าเปิดได้จะเปิดให้นะโอเค ไปวันนี้ครับก่อนไปสุ่มอีกแล้วครับขอบคุณน้อง พี พี นะครับเจ้าของ ไอ ดี เขาให้ยืมมาสองตัวเลยนะครับผมนั่นคือคุราปิก้าและคิรัวนะครับของพรุ่งนี้จะเจอกับ ไอ ดี น้องเขาแน่นอนไป เราไปสุ่มกันเลยครับผมซึ่งผมแอบส่องและคุราปิก้าเนี่ยคือเหมือนเดิมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะมันก็คือจะเป็นการสุ่มมีการเล่นหนึ่งครั้งและสิบครั้งครับสิบครั้งคือสองร้อยเก้าสิบคือแพงมากนะทุกคนแบบแพงมากๆนะครับสุ่มเนี่ยมันก็จะมีแบบเหมือนเกรดนะคือถ้าได้ หนึ่งพัน คือคุราปิก้าแตกแน่นอนนะครับแต่วิธีการประหยัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสถิติให้ดูสถิติให้ดูกติกาตรงนี้ก่อนนะครับผมมันจะมีการสุ่มแบบคือสมมุติว่า แต้มน้อยๆอะครับ คุณจะได้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสี่ คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะ นึกออกไหม เออ เพราะฉะนั้น สิบ ครั้งก็ควรจะ หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนนอะไรทำนองนี้นะ ยิ่งเยอะก็จะแต้มยิ่งน้อยอะไรอย่างงี้นะครับผม แล้วก็มีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่เนี่ยก็น้อยครับ ไม่ต้องพูดถึงนะ แล้ววิธีการประหยัดอีกอย่างหนึ่งครับ ผมแนะนำเลยว่าใครจะสุ่มนะครับผมก็ต้องมาตรงนี้นะครับผม นั่นคือโบนัสเติมคูปองครับ ซึ่งเติมไปหมดแล้วนะ ใครที่อยากได้รางวัลแบบสุดๆตรงนี้นะครับ คือถ้าคุณเติมแพ็คคุราปิก้า สองพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย ผมเข้าใจว่าแพ็คแพ็คนั้นนะ เออ สองพันเจ็ดร้อย บาทได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นให้ แต่คุณก็จะได้นี้เลย แต่ว่าสำหรับใครที่มีคูปองเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าต้องเติมนะ ต้องเติมอันนี้นะ ถ้าใครจะสุ่มคุราปิก้าหรือคิรัวนะครับผม แนะนำอย่างยิ่งก็คือแพ็คเนี้ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูปอง จะได้รางวัลทั้งหมดนี้ครับ ถามว่าได้อะไรบ้างครับ ผมขอโฟกัสที่คุราปิก้าก่อนนะ คุราปิก้าคือตรงนี้ได้หนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งครั้งคือ สิบเก้า คูปองนะทุกคน เออ เมื่อกี้จำราคาเต็มเมื่อกี้ได้ป่ะ เออ ยี่สิบเก้า หนึ่งครั้งคือ ยี่สิบเก้า คูปอง และตรงได้ตรงนี้สามครั้งครับ เป็นรวมทั้งหมดสี่แล้วนะครับผม กล่องนี้ได้อีกห้าครับผม เป็นเก้า เก้าแล้วบวกกับตรงนี้อีกสิบชิ้นครับ ผมเข้าใจว่ามันคือ สิบเก้า ชิ้น สิบเก้า ชิ้นตีกลมๆเลยคือเกือบ หกร้อย คูปองแล้วนะ สำหรับการสุ่มคุราปิก้า คือถ้าไม่เติมตรงนี้พลาดไป หกร้อย คูปองโดยประมาณนะครับผม ขออนุญาตเปิดหมดเลยนะ จริงๆการที่จะจะคุ้มแบบสุดๆเลยนะครับ คุณต้องสุ่มคุราปิก้าวันพรุ่งนี้ครับ เพราะว่าคือคุณอาจจะต้องสุ่มคิรัวก่อนแล้วแบบไปใช้โทเค็นของคิรัวในชั้นหลังๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมสรุปกิจกรรมให้อีกทีหนึ่งว่ากดแบบไหนคุ้มที่สุดนะครับผมยังไม่ต้องรีบวันนี้ก็ได้นะ เออ วันนี้มันดึกแล้วทุกคน เออ แล้วก็เหมือนเดิมผมอยากให้มีกิจกรรมอะไรดูช่องผมก่อนนะครับ ก่อนไปกดเองนะ แล้วก็ก่อนถามเนี่ยรบกวนดูเพราะว่าคุณจะเสียตังค์เป็นพันอยู่แล้วนะครับผม ผมแนะนำเลยนะ โอเค ผมเสียให้คุณดูได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผม ไป อ่า ขาดไปหนึ่งนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราได้บัตร บัตรตรงนี้สิบเก้านะครับ คิรัวเนี่ยได้ถึงสี่อันนะ แต่ผมว่าคิรัวเนี่ยประหยัดไม่เยอะเนี่ย มันจะบอกว่าใช้ได้เฉพาะครั้งที่ต่ำกว่า ห้าสิบ คูปองนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปไขรายละเอียดให้ว่ากดตรงไหนคุ้มที่สุดอะไรยังไงนะจ๊ะ ไป เรามี สิบเก้า แล้วครับผม เริ่มต้นนะ เดี๋ยวผมขอกดไปก่อนเลยว่า สิบเก้า อันฟรีเนี่ย มันจะได้แท่งไฟเท่าไหร่นะครับ โอเค หลังจากแท่งไฟหมดไปนะครับ สิบเก้า สิบเก้า แท่งนะครับ ได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อยนะ โอเค วันนี้ โอ้โห น้องเขามีประมาณเกือบ หมื่นสี่พัน คูปองนะครับผม แปลว่าถ้าใครเติมแพ็คที่มันแบบเปิดรับฟรีเนี่ย ก็จะได้อีโมจิตรงนี้ไปเลยนะ เออ นะครับผม อันนี้เป็นแพ็ครูปโปรไฟล์นะ โอเค เดี๋ยวไปแต่งให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ ไป ไปดูกันว่า หมื่นสี่พัน เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลย ครั้งที่หนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครับ ก็น่าจะไปขั้นถัดไปได้เลยนะ โอเค ขออนุญาตยังไม่กดรับก่อนไป ตอนนี้มี สามร้อยสิบหก แล้วนะครับผม ไปกันต่อ โอ้โห ถือว่าก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับผม โห หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ ไป แปดสิบห้า ครับผม ประวัตินะ เดี๋ยวเนี่ย เห็นป่ะ มันส่งได้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าข้อดีของไอตัว อีโมจิ อะไรเงี้ย เอาไปขายได้เงินแลกไปซื้อฮีโร่ต่อได้นะทุกคน เออ มันไม่ใช่ขยะซะทีเดียวนะ หนึ่งอันเนี่ยขายได้ สามสิบ ทองนะครับผม ก็ยังดี ถือว่าก็ยังดี ไป ลุย เนี่ย พอขั้นเริ่มเยอะครับ มันจะเริ่มกดได้น้อยนะ ตอนนี้หมดไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คูปองเองนะ ถูกไหม หมื่นสี่พัน อ่ะ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองโดยประมาณ โดยประมาณนะ โอ้โห ไป อีกครั้งหนึ่งครับผม แปดสิบเอ็ด ยังครับ หกสิบเก้า ยิ่งเยอะยิ่งเกลือแล้วครับผม ครั้งเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตประหยัดให้น้องเขาเลยนะครับผม ผมขอกดทีละครั้งนะ ไป เกือบแล้ว อือหือ โอ้โห มันต้องอีกสองครั้งแน่เลยอ่ะ เนี่ย มันเหลือติ่งหนึ่ง เหลือทำแมวอะไรลุง ไปครับผม เรียบร้อย คุราปิก้าแตกนะครับผม ก็จาก หมื่นห้าพัน นะครับผม ก็คือลดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมคิดแป๊บหนึ่ง โห ประมาณ สามพันหกร้อย คูปองนะครับผม เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าตรงแพ็คร้านตรงไหนนะครับ เข้าใจว่า สองพัน อ่า ถ้า สามพันหกร้อย คูปองต้องเป็นแพ็คนี้ครับ อ่า สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คูปอง อันนี้คือ โอ้โห จริงเหรอวะ มันแพงขนาดนั้นเลยจริงๆเหรอวะ แล้วเอฟเฟกต์เนี่ย ผมไปลองรีวิวตอนกลางวันแล้ว ผมรู้สึกว่ามันจางนะ เออ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นจริงๆนะครับผม อ่ะ เรารับรางวัลอะไรบ้าง คุราปิก้านะครับ นี่ แอคเลยหนึ่งทีนะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท หนักอยู่นะทุกคน เออ ก็แล้วแต่ดวงอ่ะ บางคนเขาจะดวงดีเขาก็จะ สองพัน เนี่ย ก็ ก็ ก็มีนะครับผม นี่ยินดีด้วยนะครับผม น้องพีพียินดีด้วยนะจ๊ะ เหมือน ไอ ดี นี้ผมแอบไปส่อง เหมือนจะเป็นแบบ ไอ ดี ลองๆของเขานะ โอเค ไป อันนี้น่าจะเป็นป้ายประกาศนะครับผม ไป เดี๋ยวไปรีวิวด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีปุ่มนะ มันแพงไปจริงๆนะทุกคน โอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้น้องเขามารับเองนะครับผม นี่เรามาแกะแพ็คโปรไฟล์กับอีโมจิของคุราปิก้าก่อนเลยนะจ๊ะ นี่ เอ่อ อีโมจิครับผม ไป ฮะ ฉันคือคุราปิก้าเหรอ ผมก็ไม่ได้ดูการ์ตูนนะครับ ผมก็เลยไม่อินนะว่าเป็นยังไงนะ โอเค อ่ะ เมื่อกี้คือของยังไม่เข้านะครับผม ก็งงๆนิดนึงนะเกม อ่ะ สำหรับตัวป้ายประกาศแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะ เดี๋ยวต้องมาแกะนะครับผม นี่เราอย่าลืมมาแกะนี่ตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ป้ายประกาศ โอเค แต่ง แต่งก่อน ค่อยว่ากัน โอ้โห skin เขามีถึง ห้าร้อยสิบสี่ skin นะครับผม แล้วก็อันนี้เขาอยู่แค่ rank แบบว่า แพลตินัมกับ diamond นะ เหมือน ไอ ดี หลักเขาน่าจะ glorious อยู่นะครับผม อ๋อ เขาอาจจะแบบเหมือนเล่น win rate นะ เพราะ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ ก็ตามนั้นนะครับผม โอ้โห ตัวมันป้อมๆเว้ย ไอ้กอนก็ตัวเล็กๆ อันนี้ก็ป้อมๆใหญ่ๆนะครับผม อ่ะ ก็ตามนี้นะ เหมือนเท่ขึ้นนิดหน่อยหรือเปล่านะ ขอดูเป็นรูปภาพครับผม ก็อนิเมะ อนิเมะนะ แบบผมเฉยๆมากสำหรับราคามันแพงไปนะครับผม แล้วความสวยผมว่ามันยังไม่ใช่อ่ะนะ โอเค ไปเดี๋ยวไปรีวิวเลย เอนโซนะครับผม ผมว่า White Tiger อ่ะ แอบสวยนะ ไป เราไป
死は全く怖くない。
รีวิวตัวนี้ โอเค ดูรูปโหลดใหม่ครับผม
一番恐れるのは、この怒りがやがて風化してしまわないかということだ。
เออ เหมือนมัน มันปรับ มันปรับท่าโหลดดีขึ้นนะ หรือเปล่านะเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะผมเพิ่งรีวิวไง นี่ อันนี้ก็เป็นป้ายประกาศนะครับผม แล้วก็ปุ่มผมก็ว่าเฉยๆนะ มันเหมือนปุ่มของไอตัว Butterfly Suken เลยนะครับผม เออ อ่ะ โอเค เราก็มีครบนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็สวมใส่แล้วก็ทดลองกันเลย อ่ะ รีวิวกันอีกรอบนึงครับ โมเดล ผมว่าไม่ได้ปรับอะไรมากๆนะ สำหรับโมเดลแบบไม่ได้ปรับอะไรชัดมากนะครับ
どこまで走ればいいのかわからないが。
ตีธรรมดาเนี่ย ถ้าเทียบกับไอคลิปก่อนหน้านะ ที่ผมรีวิวไว้ มันเหมือนตีธรรมดาจะชัดขึ้นนะครับผม โอเค ไปดูท่าวาร์ปครับ
自己治癒力の強化で。
มัน มันก็ไม่ได้ชัดแบบเวอร์จากเมื่อคืนเยอะนะครับผม
自己治癒力の強化で。
เออ นะ โอ้ my god ผมว่ามันแพงไปนิดนึงแหละ เออ นะ สำหรับใครที่เอาก็ต้องเมนนะ ผมว่ามันแพงอ่ะ โอเค อ่ะไปดู skill สองครับ เมื่อกี้ skill หนึ่งคือลมมันแบบเหมือนลมมันแรงขึ้นนิดนึงนะฟุบฟุบนะครับผม
行こう。争っている時間を。
เออนะ แล้วก็มีแบบ พื้นแบบแตกๆนิดนึงตอนไอ้พื้นที่เรา dash dash
この鎖は
ตรงที่เรา dash ออกไปอะครับนะ
念能力でオーラを具現化したもの。
เออ ฟึบนะครับผมอ่ะก็สวยขึ้นนิดเดียวเลยครับ
この鎖は
นิดเดียวเลยจริงๆนะ
念能力でオーラを具現化したもの。
โอเค แล้วก็ ทุ่มครับผม โอ้ โว้เลยนะครับผม ผมนี่โว้เลยนะ
償え。お前ごときにこの鎖は切れん。エンペラータイム。
โอ้โหอัลติเมทก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เออ นะครับผม
地獄につないでおかなければならないのだな。
ตามนี้เลยนะ ปลายประกาศก็ตรงนี้นะครับ ปุ่มก็ตรงนี้นะ คันโยกก็ตรงนี้นะครับผม โยกตรงนี้เลย อ่ะ ก็มาเป็นเจ้าของได้ที่ร้าน Gor Or For ครับ ก็คือมีแพ็คอยู่มัน
エンペラータイム。
ไม่ สองพันเจ็ดร้อย ก็ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับผม หรืออยากลองแพ็คไหนก็จัดไปนะครับ แต่อย่าลืมนะ สี่พันแปดร้อย บาท ก็คือมาลุ้นเสื้อนาคอสตัวนี้นะครับ
獣では
เหมือนจะมีคนลุ้นประมาณ
私を倒すことはでき
แปดเก้า คนเองนะวันนี้ เออ แต่พรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่ามันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับผม แต่แจกทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับผม ถ้าคนมีอยู่เท่านี้ก็คือทุกคนได้นะครับผม happy นะ โอเค จบครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ
人は迷っても
แล้วก็พรุ่งนี้คลิปคิรัวมาเร็วมาแรงแน่นอนเจอกันที่ช่องนี้นะครับ
分かれ道を選ぶときが。
วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย